ไม่เห็นมีคนเลยแขกหลอกขอกแหลกจะมาไปไสบัดนี้บ่เห็นมีคนบ่เห็นมีมนุษย์นี่พี่น้องคั่วขี้กลมคั่วขี้โก่งคั่วขี้โป้มแล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็ตำบักหุ่งไม่เอ้าใครอ่ะ
เออ
ไม่ <laughs> ขอกแหลกแขกหลอดโอ้มาจากไหนนี่ฮะ
จาก
ฮะมาแต่ไส
จากอิสราเอลโอ้ยบ่จากวันห้องละ
อิสราเอลโอ้ยเนาะมาได้แต่มันมาลอยอยู่นี่ตัวนี้ว่าแม่นไปใส่มาใส่บ่เห็นโทรหาแม่จักเที่ย
บ้านตายแล้ว
หืม
ตายแล้ว
อิหยัง
หืม
แขกหลอดที่ตาย
โทษครับ
<laughs> ว่ามันแขกหลอดตายไหมคือเห็นคนเป็นคนอยู่สันเดะเอาไปเฮ็ดจังไหนให้มันตายหั่น
ทางใดคนนั้นหั่นฝนตก
มันถึกน้ำโอ้ยจะได้จะเอาไปถือกเอาไปอันใบจังสันมันก็ฝนถ้ามันก็บ่จักรักษาเอาเนาะ
เห็นย่างไปว่าไปสมมาเขาอยู่เดี๋ยวสองพันหมดละ
โอ้ยจังใดจังมาเอาไปชาร์จไว้ในน้ำฝนตกห้ามันก็เปียกตัว
มีบ่ใส่หัวมันหรอก
โอ้ยโอ้ได้ยังกินน่ะ
หืม
ได้ยังกิน
เป็นนั่งอย่างเดียว
กี่ปม
ขี้ขม
บ่ได้บ่ได้ไปไปเฮ็ดอันอันนั้นให้เพิ่นติไทบ้านบ่มีรายการหยัง
ห้างหลวงเลย
ฮะ
ห้างหลวงดี
เออเออห่างก็ห่างตัว
เมื่อวานอยู่แบบนี้ไปตลอดจักโอ้ดูเตือนมึงสิกับใครดิ
อืม
บอกเขาว่า
รถเอาไปจอดไว้ทางในบ่บัดนี้
เดี๋ยวนี้เรากลับไปรับญี่ปุ่นแบตเบิดเสียวแบตไปเปลี่ยนอยู่นี่
โอ้เงิดหลายบอกว่าเจ็บของออกแล้วเอารถเข้าไปจอดไว้ทางในยามฟ้ายามฝนเทิงแดดเทิงฝนบัดนี้มันก็เป็นไปทั่วนั่นตัวไปจอดไว้จั่งซั้น
เอารถจอดไว้ให้เอาอย่างจอดไว้ข้างนอกกัน
อืม
ว่านไหม
เงิดอยู่
เนี่ยน้ำไหม
เขาเจ้าว่าน้ำท่วมบ้านแม่ยายภาพแล้วอะนะ
เฮ้ย ดีอีอันหนึ่งทำเป็นฝนมาอีก
มันท่วมขึ้นมาหน้าบ้านโอ้ยคันท่วมหน้าบ้านข่อยมันก็บ่มีหม้องอยู่แล้วผู้อื่นน่ะ
คันมึงนี่ถือความมึงดิถ้าเงินน่ะไปสั่ง
เออ
เนี่ยเอาสุก
คันหน้าบ้านข่อยท่วมมันบ่มีหม้องอยู่แล้วทางอื่นน่ะอีหลี
เนี่ยเอาสุกไหมบ้านสั่งไหมอยู่ตรงไหม
บ่ โอ้
ไปฮอดเรากำลังโจมที่นี่ขึ้นมากำลังกล้วยพอดี
เอา เฮียนไผก่อน
เอาสุกเอาใส่น่ะ
สุขใส
มียาปั้นนะ
อ๋อ
มียาปั้นนะขางทงนะ
มันอันนั้นมันเลอะมันมันอันมันตับเป็นบ่
แล้วเขาเจ้าสมหนาสมหลังไรแบบนี้เฮี้ยนเข้าตรงไว้คือเก่าบ่บ่ได้ดีบ่ได้หยัง
อืม
มันเลยหลุบเฮี้ยน น้ำเขา
โอ้ย มันก็เลย
เฮ้ยผม
มาคักแม่นบ่ ตกจักมื้อนี่
สองมือทางร้านจูไหม
เดี๋ยวนี้มีคนตึกแหบ่เดี๋ยวนี้
ตึกมันไม่ค่อยขี่หรอก
คันมันมาแห้งอีหลีมันจังสิท่วมมันมันน้ำไหลบุ่นๆมันจังสิมาแม่นบ่
เพราะว่าน้ำมันน้ำมันมาหลายเที่ยวเลย ปางขึ้นหลายเที่ยว
มันสิเบิดฝนแล้วล่ะ ฝนสิเบิดแล้วจะหมดฝนแล้ว
มองตัดสิน เขาคือได้กินก็ได้กิน
บ่ได้กินก็บ่ได้กิน
ไม่ได้กินก็เน่า ว่ากำลังขี่ม่านเลย
บ่ทันได้อาบน้ำมาฮอดพี่น้องมาฮอดก็มา เฮ็ดแนวกินมาม่าข้าว เดี๋ยวนี้นึ่งข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ มาข้าว
ไปไปยุ่งเทียนได้ไหม
<laughs> บ่ล่ะ มื้อนี้เขาเจ้าว่างตัวมื้ออื่นไปศรีสะเกษ
หืมสีเกต
ศรีสะเกษสองมื้อสามมื้อก็กลับมา แถวขอนแก่นอีกบ่ ไปไปมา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 ไปไปนี่ล่ะฝนก็ตกแน่ตก
ไปเบิ่ง
แต่ว่าใครอยู่ว่าเฮาได้เล่น
แม่
ลิ้นก็เล่นคือเก่า
แม่อัดไหมสิบสองแผ่น
อิหยัง
ไม้อัด
ไปอัดอิหยัง
ไม้อัดสิบห้ามิล ร้านรัฐบุญ แต่ว่าพูดหรอก ความน่าตรงนี้แหละอัดเก่าเนี่ย
จะเอาไปใส่ใส่
มันจะรัดมากว่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเขาเจ้าเอา มันบาปบุญบ้าน แห่เขาเฮ็ดกฐิน วันที่เก้ายี่สิบนี่ มันไปถามว่าเมือง ถามว่าเมืองสู้ดิ แม่เรื่องใจน้ำเลย ตรงนั้นมันเป็น ท่านไม่ จะรัดไหม ทุกสีไหม เวลามาแม่เป็นไงนี่อ่ะ
แต่เก่านางปลูกบักถั่วได้ล่ะ ปลูกบักถั่วขาย
แม่
บัดนี้เซากิจการปลูกบักถั่วแล้วบ่
มันมีแนวผูหั่นแต่ว่า จะมาเกี่ยวรถบ้านบ้านโคก
มื้อคืนเขาว่าแม่ใหญ่ภาพน้ำท่วมเรือนเจ้าแล้วไปเบิ่งดูว่าซั่น เจ้าสิมีหม้องไปอยู่ติ <laughs> เจ้าของบ่อยู่เรือนว่าซั่นว่าน้ำท่วมว่าซั่นอ้าวท่วมแนวใดน้อวะ ว่าฝนตกแรงพะนะ
ของเขายังมีถนนเอื้อยังดีเลย
อืม
แต่อันหน้าบ้านโรงเรียน
บ่
ที่นั่งไง
เขา เข้าเต็มๆเลยติ
ไว้
ยึงขึ้นมาเลยติ
อืม
แม่มึง มันต่ำเนาะหม้องหั้นเนาะ มันต่ำมันก็สิยึงขึ้นยึงขึ้นยึงขึ้นว้าย
ก็สูงเฮียนก็สูงดอกว่า
หม้องเดินข้างต้นสะเดาแม่นบ่มันท่วม
ว่าถนนถนนใหญ่เอา รถอะไรเล่นเดียวเขา มาเกิดกันเลยเนาะ
อืม ถ้าว่ามันก็สิเบิดแล้วล่ะฝนน่ะมันสิเบิดแล้ว
แต่ว่า บ้านเพียง เกิดมา ก็บ่ได้เห็นน้ำนี่หลายปีนี้ล่ะ
แม่นบ่
แบบว่า ฝนมันตกมันตกหมดมื้อ เราตกปูแห้งพร้อมเลย
อืม มันริน
วิ่งนี่ตกเลยนี่
ตกจากๆเลยติ
ขาลิ้นคือหยัดหยัดหยัดเนี่ยขาลิ้น
มื้อคืนนี้ก็ ตะเว็นก็เป็นตาตกอยู่เดะแต่ว่าบ่ตกบัดจุดธูปแล้วแล้วบัดนี้ เบยออกเบยออกแน่บัดนี้พอดึกๆมารินนี่ล่ะ
อืม
รินแซะๆๆๆรินก็เล่นคือเก่าเพราะว่าพอเล่นได้ก็เล่นไป เล่นไปจนว่ามันเลิกฮอดตีหนึ่ง ก็เลิก
บอกเขาก็เบิ่ง
เขาเจ้าก็
บอก
คนได้คนพอพันสองพันบ่บุมื้อคืนนี่
พยายามบอกลูกทีมอ่ะ อีกน้อยนี่มันสิเข้าหนาว มันสิร้อนต่อหนาวเขาเอิ้นฝนต่อหนาวนี่
มันก็คือว่า
มันอาการแบบเจ็บไข้เป็นป่วยเป็นหยังอืม
ฟ้าฝนซุมื้อมันบ่คือเก่าเนาะบ้าน
บอกเขาได้ดูแลสุขภาพด้วยนะ
โอ้ยหลายหลายเด็กน้อยไข้ก็หลาย แต่ว่าแต่แม่บ่ค่อยลงรถ
หืม อีกจังน้อยพุ่นดิ
เพราะว่า เด็กน้อยมันเยอะ
เพราะช่วงนี้มันมันไข้อิหยังก็ธรรมดาอยู่อีกสักกันหน่อย
หน้าหนาวมานี่แหล้ว
เดี๋ยวมันต่อหนาวนี่
เออ
มันสิบรรยากาศ
เด็กน้อยก็สิเป็นไข้เป็นหนาว
ปั่นป่วนแม่น
เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นไข้หลายอยู่เดะก็กินยารักษากันไป หมู่ไข้ก็ไข้หมู่ เฮ็ดงานก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป โอ้ยมันเด็กน้อยมันหลายวุ่นวายข้อยบ่ค่อยย่างเลย ข้อยบ่ค่อยย่างข้อยอยู่แต่เทิงรถตู้
หลายคันบ่มีลักมีฉกมีทะเลาะวิวาทกับใครตัวกันหลายกันน้ำตู้หุ้มกันใครอยู่
มันบ่ ก็เดี๋ยวนี้มันบ่ทันเป็นหยังแล้ว ก็ธรรมดาปกติ
มีหยัง มีหยังบอกเลย จัดให้
ปกติเลย ถือว่าธรรมดาไป มันก็ผ่านๆไปนั่นแหละ ธรรมดา
เสียงเสียงเป็นไรเสียงเสียง
ฮะ เบิ่งเสียงอันใด
เสียง
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้อันนี้ปานใดดอก ลาง ลางหม้องเขาก็คือว่าล่ะ คัน
ไม่เปิดแห้ง
คันแรงแหน่เขาก็ให้ลดเสียง
ตามธรรมดา
อืม ปกติ
ตามธรรมดาของชุมชน
เออ ลดเสียงมัน มัน
มีการฟ้องร้องมองหันมองนี้อันนั้นอันนี้
แม่น เขาก็มาสั่งเลิกจั่งซี้นะ
อืม
ก็ปะประมาณนั้น
ถ้า
บ่ว่าแต่บ้านเรา บ่ว่าแต่ไสคือกันหมด
บ่ได้อยู่ไสดอก
อืม แม่น
สมมติว่า ความเดือดร้อนของประชาชน ไปฟ้องตำรวจ ไปโรงพักเนี่ย ถ้าเขาไม่ออกมา มันก็เป็นละเมิด
เขามาตามกฎกติกาของเขา
อืมแม่น
อันนั้นก็คือจั่งมาคุยกันว่าสิลดได้ส่ำใด สิเล่นได้ส่ำใด
แม่นตัว
เราก็จั่งมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง
คันเขาบอกมาก็เป็นความผิดของตำรวจอีกเด้บัดนี้
แม่น
ประชาชนมาฟ้องร้องเป็นหยังหมู่เจ้าคือบ่ จั่งซั้นจั่งซี้นะ เอานิยายหลายไปได้ครับอยู่ลงคุณเนาะผู้มักบ่มัก
ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ก็ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่เดะ แกงเห็ดก็แกงแล้วเห็ดระโงก
ว้าเห็นแล้วง่วงอีกแล้ว
เออ แกงเห็ดระโงกที่แช่ไว้แต่มื้อนั้นเดะ
อืม
แม่เพิ่นเอามาให้เดะ แม่เสี่ยนวลเอามาให้ก็เลยใส่ฟรีซไว้ แกงแล้วเรียบร้อยก็คั่วขี้โป่มแล้ว มีแต่สิเหลือตำบักหุ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้นึ่งข้าวสุกแล้วก็สิตำบักหุ่งแล้วก็จั่งมากิน โปรดติดตามตอนกินต่อไป
ฝากฝากไปถึง
เอา
นี่ก่อนเขาจะ
แขกหลอดหัวแต่เห็นหน้าหัวแต่โผล่มา
ฝากไปถึง หมู่เฮ็ดเสียงเสียงดีๆเฮ็ดใหญ่หลายเห็นบ่
อืม อืม
เฮ็ดเฮ็ดน้อยๆเข้มๆจังซี้แหมดีกว่า
เอาเขาก็อยากยิ่งใหญ่อลังการก็ธรรมดา อิหยังเอาอลังการไว้ก่อน
อันนี้ นี่ก็
อันใดก็ต้องอลังการไว้ก่อนจั่งซี้นะ
เฮ็ดไปเฮ็ดหยังเฮ็ดไปบ่ได้เปิดมันก็อุกอั่งตัว
<laughs> เออ ยามโชว์ก็จั่งโชว์ แต่ว่าส่วนมากเราก็มีแต่งานจั่งซี้ล่ะ เปิดแรงก็บ่ได้ คันเร่งไปแหน่ก็โอ๊ย เขาเจ้าหนวกหู เขาเจ้าอยากไล่ เขาเจ้าก็มาส่งสั่งผ่อนจั่งซี้นะ เอา เอาความอลังการไว้ ความคิดของหัวหน้าวงเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคุณนายแม่ก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็สิไปตำบักหุ่ง บักหุ่งใส่บักกอกเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งเหิมใส่บักกอกไปเก็บมาแต่ต้น มื้อเช้าไปเก็บยอดผักติ้วมาใส่อั่นแกงเห็ด ก็บ่มีฮอดยอด
เอ้า ผู้ใดไปคือเข้าไปเลยไปจั่งใด
ก็ย่างเดินเพิ่นย้ายไปทางพู้นละอ้อม อ้อมไปลุยไป ว่าแม่นมียอดอ้วนๆบัดใด แต่ฝนตกคนก็ยังไปเก็บอยู่ บ่มีฮอดยอดจักเม็ด เอาพี่น้องเบิ่งแล้วฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำเด้อช่องครัวลำเพลินเอาแขกหลอดฝากเพิ่น ฝากให้นำแหน่ฝากช่องให้นำแหน่
ได้ ฝากดูต่อดูฝากไว้ฝากให้จดจำกันแล้วกันแม่สุภาพครัวลำเพลิน
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง หรือว่า โพดโพบักโม่บักแดง จวดจาดฟาดบึม
บ่ค่อยได้ถ่ายได้ไปพุ่นก็ได้
เขามาเลยถอ พนะ
ให้มื้อละสิบสองคลิปสามคลิปหนึ่ง
พนะพนะ สำหรับคลิปนี้เอาไปซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ
เอา
บ่ค่อยได้ไทย
คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ